สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับผมฟรีอันนี้ค่ะ เป็นผมฟรีนะคะจากบาร์บี้เลยนะ เป็นของแท้ค่ะ ผมสีบลอนด์นะคะ แล้วก็มีติดกิฟบาร์บี้ด้วยค่ะน่ารักมากๆนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีชื่อว่า Barbie Dream House Tycoon Beta ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องบอกก่อนค่ะว่าในการเข้าเล่นแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องเสีย 50 Robux ด้วยนะคะจึงจะสามารถเข้าไปเล่นแบบนี้ได้ค่ะ และเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางด้านซ้ายมือนะคะเขาจะมีปุ่มคำว่า Earn UGC ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นผมฟรีนะคะตั้งอยู่ค่ะ ซึ่งในการรับผมฟรีอันนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องทำนะคะภายในเวลาอีเวนต์ด้วยนะคะที่เขากำหนดไว้ค่ะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเหลือเวลานะคะอีกเพียงแค่ 3 วันกว่าๆเท่านั้นค่ะ ในการรับผมฟรีนะคะ อันดับแรกเนี่ยทุกคนนะคะจะต้องเก็บเงินที่ตู้ไปรษณีย์ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็เอามาสร้างบ้านบาร์บี้ค่ะ โดยเกมนี้นะคะมันจะเป็นเกม tycoon นะคะ แล้วเมื่อทุกคนนะคะสร้างบ้านบาร์บี้เนี่ยไปสักพักนะคะ มันจะมีโบนะคะแบบนี้โผล่ออกมาค่ะ ทุกคนนะคะจำเป็นจะต้องเก็บโบแบบนี้เนี่ยให้ครบทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ จึงสามารถรับของฟรีได้ค่ะ โดยตัวโบนะคะเขาจะโผล่ออกมาเนี่ยตามบริเวณต่างๆนะคะ ของตัวบ้านค่ะ แต่ว่าทุกคนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่มีเวลาในการสร้างบ้านบาร์บี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถออกจากเกมนะคะ แล้วก็เข้ามาเก็บใหม่ได้เรื่อยๆค่ะ เพียงแค่ทุกคนนะคะเจอโบ1อันเนี่ยเข้ามาเก็บนะคะ แล้วก็ออกจากเกมค่ะ แล้วเข้ามาใหม่นะคะทำแบบนี้วนไปค่ะ เราก็จะสามารถเก็บโบนะคะ ได้ครบทั้งหมด 5 ชิ้นเลยค่ะ และเมื่อทุกคนนะคะ เก็บโบครบแล้วเนี่ยทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ก็เพียงแค่กดด้านซ้ายมือค่ะคำว่า Earn UGC นะคะ แล้วกดเคลมค่ะ เป็นปุ่มสีเขียวนะคะ เพื่อรับผมฟรีได้เลยค่ะ แล้วก็ของฟรีอื่นๆนะคะ ที่เป็นพวกกระเป๋านะคะสร้อยคอแล้วก็ต่างหูเนี่ยยังคงสามารถรับได้อยู่ค่ะ วิธีการรับของฟรีนะคะ ก็แบบเดิมเลยค่ะ เป็นแบบเดียวกันนะคะ เก็บโบเนี่ยให้ครบทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ แล้วก็นำมาแลกนะคะ เป็นของฟรีเหล่านี้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าอีเวนต์เนี่ยกำลังจะหมดลงนะคะ เราจะต้องทำกิจกรรมเนี่ยภายในเวลาอีเวนต์ด้วยนะคะจึงสามารถรับของฟรีพวกนี้ได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ